วันนี้ก็เป็นมือแรกครับดำหน้าโคครับพี่น้อง
บ่สนใจจ้ำท่านเขาจำ
มันคือว่าแพ้
เขาจะมาไปเข่งข้างดำเดนข้าวไว้อยู่กรุงเทพ
มันคือว่าแพ้ทางผีในปลาหมอข้างดำแต่ก็แพ้ทางเขาจะไปกิน มาแพ้ทางภาคอีสานแม่หมอข้างดำ มันหน่อยตัวนี้
ไปเลย มาคนที่หากันเด้อ
ทำให้ต่อเลย สวัสดีครับ มาพบกับจ่องสามพี่น้องพาเลาะ channel ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่4แล้วครับดำหน้า ถึงหอมครับ ไก่สิแล้วครับพี่น้อง ท่านนี่แก่นเดี๋ยวมันคือซักลุงมา เมื่อน้ำบ่ฮอด น้ำเบิดไฟไปนี่ เบิดแล้วติ ว่ากันเบิดบ่ได้กินปลาบ่ซะดอก แต่ไฟก็เลิกเตือไปเด้อ ดำเร็วๆก็งามเด้อนอนดำหน้าก็ได้ ดีกว่าใครก็เดินว่านเราอยู่ ว่านเราจะห้องหญ้าห้องโอ้ย เออ มันก็แม่นอยู่ดำเอาก็ได้ มันก็ติดในแนวเดียวอยู่แล้วคน เมียผู้ดำนี่แหล้ว สิแล้วเนาะกันว่านก็สำบายก็กันไหม มันนี่หญ้าตัว แต่ว่าขันว่านเอาเนี่ยไว้กินดอกก็เลี้ยวเบิ่งแล้วหญ้าแห้ง
ก็ของเงินนิดหน่อย เนี่ยหยาบ่ทันได้อยู่
เห็นบานพ่อนั่นไปส่งหน่อยๆบางเสาเนี่ยเสียหญ้าเขาเนาะ โอ้ยบานเสียหญ้ามันวะ ถือบอกโจกไปมันเนาะ3-4 คนไป เพิ่งใครจะมารับจ้างกันวะ มันเป็นเขาหยอดนะ มันเป็นเขาหยอดแล้วมันหญ้ามันก็สิน้ำรองกลางก็สิหลายนะเป็นพืชแล้วเนาะ บ่เรื่องดำนี่ยอมรับว่าบ่ได้หยังยากเลยล่ะนี่ หญ้าก็บ่แห้ง ก็เสื้อที่หญ้าขึ้นมันก็คุ้มแล้วเนาะเขาไหมมันเฮาดำใหม่ไหม ติดแล้วหมูดำก้อนนะเขียวขึ้นแล้ว แท่งหยอดขึ้นไหมเหรอ
ฝนตกห้ามมือนั่นเลยเนาะ
อืม
โอ้โหน้ำไฟกระโดดไปเลย
หมูอันห่อดำอยู่ข้างล่างมันใกล้ มันเหรอติ <laughs> ตามตะกอนหมู หมูห่อดำอยู่หน้ามันมันเหรอติเป็นหมูดำก้อนหมูตลอด
ตกมาก
โอ้ยถ่าฝนเรื่องเดียวเลยนี่ ขันฝนใส่ก็คือเรียบร้อยเลยฟันเบิดเลยบันบ่ได้รอเลย รอฝนหัวนี่กัน
เพราะว่ามีไฟอยู่เขาว่า
วันที่15เด้
อืม ว่าหา จะเป็นจังหวัดสารคาม
<laughs> เราเวียนจังหวัดเดียวนี่ดิ ตัวจังหวัดเกษตรกรทางได้นะจังหวัดสารคามนะ อู้หญ้าไหม หญ้าข้าไป
เมื่อมองไปซับเสียงแต่แม่นฝนตกห้ามมาให้ใครเฮ็ดไปซื่อๆเด้ ใช่อัน น้ำสาดสาดบ่หัวน้ำบ่แค่
สิว่าเป็นกองไข่นี่เนาะหรือเบิ่งนะดินนะ
รอไปเฮ็ดเป็ด น้องไม่เป็น
พิสัยอยู่ห่วย โอ้นั่นมันงามข่อยว่างามโพดว่ามันสิบ่เป็นห่วงดอก มันงามเกินบ่ข่อยว่าเราบ่ตัดใบลงนะเราปล่อยเลยนะ อันนี้งามมันตัดถิ่มถึงดีครับเด้อให้มันแทงยอดไหมแล้วก็แทงเอาห่วงอย่างเดียวเลยบัด คันมีแต่ใบ คันมีแต่ใบบ่หมานเด้
น้ำไหล อันนี้เราเอาเขาเหียมาดำตั้งหัว เราหาเงินเอาเขาเหียมาดำนี่
มันก็
แต่เขายังไง
จนหนาตึบไหมเนาะ
เราก็ดำห่างๆเด้
เออแต่ก็ครับ
ตอนขีดสองขีดนึงเด้เราเขาเหียมาดำ
อ๋อจังดอก งานบ้านนั้นต้องตัดถิ่มเนาะว่าตัดถิ่มบ่ได้ห่วงดอกได้แต่เฟี้ยงกันล่ะเด้อเบิ่ง
เบิ่งทีเบิ่งก่อนเนี่ยเบิ่งนี้
ป้าดำหน้าสามไรดำสามคนถือมือถือผู้อะไรตัวนี้ไหม <laughs> ถือผู้อะไรตัวดำหน้าไหม ดำมือถือดำมืออะไรได้ไป ตีมาเลยดำมืออะไร เฉลี่ยให้กันเลย
น้ำมันโดนจะไปเที่ยว
ไว้กันไม่ได้ดูมันกันเร็วกว่านี้แล้ว มันสายมันดูดน้ำไปแล้ว เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ตามหน้าหอมครับ 4 มือเต็มเต็ม
คนก็หยอกกันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเบิ่งหน้าป้า
เรียบร้อยแล้วครับ
อ่า ขนวนบอย ระวังดีดปากกันเด้อ
ทำใส่ท่อมานี่มือน
มืออื่นอัตราข้างล่างสองตา
อัตกา
อัตราก้าก็เป็นว่าอันจบสำหรับปีนี้
ลงไป
โอ้ยมันบ่มีหมองสีดำแล้ว
ว่าลงไป
บ่ ลก
เก็บของเรียบร้อย เสร็จแล้วดำหน้าโคกอ่ะ เออดำเลยหมายองมาเลย หุย ตะกี้สูก็บ่ยอง
ไป ดังแอกเรื่อง หัวหลอก
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับสักคนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องสามพี่น้องพวกเราด้วยครับ สวัสดีครับ